สวัสดีเพื่อนๆทาง Facebook นะฮะแล้วก็ทาง YouTube นะครับ ก็นี้ก็เป็นคลิปพิเศษนะครับเป็นคลิปแนะนำนะครับ อุปกรณ์ แล้วก็ห้องที่เราใช้ในการอัดนะครับเดี๋ยวโอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้องเลยด้วยกันนะฮะ โอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในห้องอ่าที่เราใช้อัดแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยว แนะนำอุปกรณ์ในการตัดต่อก่อนนะฮะ ก็มีนะฮะตอนนี้เป็นอ่า Max นะฮะคอม Max แล้วก็ mix ในการอัดนะครับเป็นอ่า PreSonus นะฮะ Studio Live นะฮะ สิบหกจุดสี่จุดสอง นะครับรุ่นนี้ก็ ดีฮะใช้ได้ฮะ อ่า มีมีประมาณนี้นะฮะในการอัดนะครับแต่ของตัวนี้เราใช้อัพ ตัวนี้เราใช้อัพโหลดนะฮะ โอเคครับเดี๋ยว นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในนะฮะว่าอุปกรณ์เรามีอะไรบ้างนะโอเคครับ อ่าอย่างที่เห็นนะครับที่อยู่ในคลิปนะฮะที่ทุกคนถามมามากใน Facebook ว่าอ่าผมใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับอะไรแฉอะไร กลองอะไรนะฮะเดี๋ยววันนี้เรามาเฉลยให้ดูเลยนะครับนะฮะว่า ผมใช้อะไรนะฮะตอนนี้ก็เริ่มจากให้เห็นนะครับเป็นอ่า Z Custom นะฮะ Master Sound ขนาด สิบสี่ นิ้วนะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งใบเป็น สิบสี่ นิ้วเหมือนกันครับเป็นอ่าของ K Dragon นะฮะ แล้วก็มี อ่า Sinbel นะฮะ Sinbel ขนาด หก นิ้วนะครับ ตัวนี้ อ่าแล้วก็ Clash นะฮะ แฉ ใบแรกก็เป็นอ่า Clash ขนาดอ่าสิบแปด นิ้วของ p e s t e Root นะฮะ โอเคครับแล้วอีกอีกใบนึงก็เป็นของ Root เหมือนกันครับ p e s t e Root เหมือนกันฮะเป็นของ สิบเก้า นิ้วนะครับ แล้วก็มีอ่า ชนะอาแปะนะฮะ ใช้กันมากครับวงล็อกก็ใช้กันมาก แล้วก็มีอ่า ride นะฮะ ride นี่เป็นของอ่า Z Custom เช่นเดียวกันนะฮะเดี๋ยวหมุนหมุนหมุนโอเค ride ก็เป็นของ Z Custom เช่นเดียวกันนะฮะเป็น Megabel นะฮะขนาดที่ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ อ่าครับแล้วก็กลองก็เป็นของอ่ายามาฮ่านะฮะไม่ใช่ Noble Kule อย่างที่ทุกคนเข้าใจกันนะฮะ snare นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับ ไม่ snare นะฮะเป็นของอ่า เฮอนะครับ เฮอ รุ่นอ่า อะไรไม่สักอย่างนะจำไม่ได้แล้วก็มีใบนี้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งใบก็เป็นของฮาม่านะฮะอยู่ทางโน้นนะครับ ในกองก็เป็นอ่า Goodwood ขนาด ห้า เอ นะฮะ ที่ใช้นะครับอ่า กระเดื่อง กระเดื่องครับ pedal กระเดื่องนะครับอ่าของผมที่ใช้อยู่ตอนนี้ก็คือ ดี ดับเบิลยู เก้าพัน นะครับ ดี ดับเบิลยู เก้าพัน อ่าแล้วก็ ขา hi-hat ของ Yamaha นะครับเป็นแบบสองขาขาแยกนี่ ก็มีประมาณนี้แล้วก็ไมค์นะฮะในการใช้อ่านของผมมีอ่า Shure เอส เอ็ม ห้าสิบเจ็ด นะครับตัวนี้เป็นของ snare แล้วก็ตัวนี้เป็น ห้าสิบแปด นะฮะของ Shure เช่นเดียวกัน แล้วก็นี่ก็เหมือนกันครับเป็น ห้าสิบแปด เหมือนกันครับ อ่าแล้วคอนเดนเซอร์นะฮะก็เป็นของอะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้ว เอ๊ะอะ
เอ เค จี
เอา เอ เค จี ฮะอ่าบอกเขาบอกว่า เอ เค จี นะฮะแล้วก็ กระเดื่องนะครับเป็น ห้าสอง ครับผมอ่ากระเดื่องห้าสองนะครับ แล้วก็สำคัญเลยตัวนี้นะฮะ ตัวที่ผมใช้อัดนะฮะเมื่อก่อนอาจจะเป็นอ่ากล้องดิจิตอลเฉยๆนะตอนนี้ก็เป็น Canon อี ดี เอส ห้าห้าศูนย์ ดี นะครับ ตัวนี้ก็ ใช้อัดประจำนะฮะแล้วก็ อุปกรณ์ของผมก็มีประมาณนี้นะฮะแล้วก็ ก็ต้อง ก็ในสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะฮะที่ติดตามของผมมานะฮะ ขอบคุณนะฮะที่ดูขอบคุณที่อ่า ช่วยสนับสนุนนะฮะคนไทยคนหนึ่งนะฮะที่ ต้องการตามฝันนะครับโอเคครับเดี๋ยว วันนี้ผมขอฝากไว้แค่นี้นะฮะเดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวเรามาคุยกันใหม่โอเคครับสวัสดีครับ
เอ่อ หุบปากดีไหม <laughs>